ครับวันนี้ก็อยู่ในรายการชิน Godzilla เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าประวัติกับ Godzilla 1954 หรือว่าโกจิล่าหรือว่าโชไดโกจินะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของวันนี้ Godzilla เป็นครั้งแรกที่ภาพยนตร์เรื่อง Godzilla ได้ออกฉายในปีคศ 1954 หรือเมื่อ 63 ปีก่อนนะครับ เป็นชุดแบบสวมใส่ทั้งตัวมีชื่อเรียกว่าโชไดโกจิ ที่มีความหมายว่า Godzilla รุ่นแรกนั่นเอง ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังญี่ปุ่นชื่อว่า Godzilla กับ Godzilla Raids Again แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ความจริง Godzilla ไม่ใช่เป็น Godzilla เลยนะครับ คือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นคือจะพูดว่าร่างแรกก็ไม่ใช่ แต่คือมันเป็นร่างไดโนเสาร์ของ Godzilla ซึ่งตัวนี้ชื่อ Godzilla ซอรัสพอตอนนั้นมีทหารญี่ปุ่นเขาค่ายตัวนี้นะครับ แล้วพอผ่านมาหลายปีปุ๊บก็มีการทดลองนิวเคลียร์ แล้วก็ได้ตัวนี้ขึ้นมาครับ กลายเป็น Godzilla ตัวนี้เป็น Godzilla ซอรัส และก็ตัวนี้ก็เป็น Godzilla นะครับ ทั้งหมดที่เห็นในนี้นะครับ คือ Godzilla ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ